สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ ในเฟซในไลน์ใน YouTube นะคะ ทุกคนเลย พี่อ้อยก็ ไม่มีอะไรค่ะในวันนี้เอาน้ำหอมมาฝากทุกๆท่านนะคะ พี่อ้อยเพิ่งปรุงเสร็จนะคะ น้ำหอมทุกชนิดหลายกลิ่นค่ะประมาณ 4-5 กลิ่นนะคะ มีแต่กลิ่นดีๆนะ กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นทางยุโรปค่ะ เป็นกลิ่นของแท้นะคะ อันนี้บอกได้เลยพี่อ้อยทำมาหลายปีแล้วน้ำหอมนะคะ ปรุงแต่งอย่างดีค่ะ ตั้งใจทำอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ขวดหนึ่งตั้งแต่ 300 ถึง 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้วันที่ 25 ของเดือนมีนาคม 2565 พี่อ้อยมาเชลฟี่น้ำหอมนะคะเนี่ยค่ะที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะ พี่อ้อยทำง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรปูนะ อันนี้เป็นของที่พี่อ้อยทำขึ้นมาเลยนะคะ เพิ่งทำเสร็จค่ะนี่ค่ะ หลากหลายแบบหลากหลายขวดนะคะ หลากหลายสไตล์ ใครชอบแบบไหนก็ลองดูนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็ทำเพื่อที่จะซื้ออาหารให้แมวหมานะ อันนี้บอกได้เลยว่าการทำน้ำหอมของพี่ไม่เอาไปไหน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หมาแมวนอกบ้าน หมาจรจัด แมวจรจัด พี่ก็เลี้ยงของพี่ไปตามภาษา เท่าที่ทำเงินได้ เพราะหมาเหล่านี้เขาไม่มีเงินซื้ออาหารค่ะ เขาเป็นหมาเขาไม่มีเงินซื้อ เขาต้องการอาหาร พี่อ้อยก็ต้องทำให้ มองดูสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมโลกกันนะคะ ใครที่ว่าเขาเห็นดีว่าสงสารเราเขาก็อุดหนุนเราในเรื่อง น้ำหอม พี่อ้อยไม่ได้เอาฟรีนะคะ ไม่ขอเงินฟรี เนี่ยค่ะหลากหลาย นะรูปแบบ เติมเต็มหมดเลยนะคะนี่พี่ทำเสร็จเมื่อกี้นี่ค่ะนะคะหลากหลายแบบหลากหลายกลิ่นค่ะมีกลิ่นมาดามฟิลเลอร์นะคะมีกลิ่นคิดเส้นนะคะคริสเส้นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของไพซันคริสเตียนดิออร์มีกลิ่นอลัวนะคะ ของลางโคมนะมีหลายกลิ่นนะคะแล้วก็กลิ่นไม่มีเพี้ยนค่ะกลิ่นนี้ค่ะพี่ปรุงแต่งด้วยสุดฝีมือเลยนะคะเพราะว่าปรุงแต่งเข้มข้น นะ นี่ค่ะขวดสวยงามตั้งแต่300 บาทค่ะจนถึง 1,000 บาทค่ะขวดใหญ่ 1,000 บาทนะคะ จุ100 มิลลิลิตรนะคะนี่ค่ะ จุ100 มิลลิลิตรอันนี้ค่ะมี50 มิลลิลิตรมี50มี30 มิลลิลิตรมีนะคะ นะใครสนใจทักทายมาอยากใช้น้ำหอมที่ถูกราคาถูกนะคะแล้วก็ใช้ได้โดยที่ไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกายนะคะมีแต่ความหอมสดชื่นเย้ายวนหอมอบอุ่น หอมหน้าซบนะคะ หอมแบบลุ่มลึกในอารมณ์ใครฉีดแล้วโอ้โหกลิ่นนี้นะใครๆอยู่ใกล้ก็อยากจะซบอกอันนี้คือกลิ่นมองบลังนะคะ กลิ่นเซ็กซี่กลิ่นไพซันคริสเตียนดิออร์นะคะก็โอ้โหนี่ก็หอมนะเซ็กซี่มากเลยฉีดแล้ว มองดูแล้วโอ้โหผู้หญิงคนนี้ทำไมน่ารักยังไม่พอกลิ่นยังหอมอีกรันจวนจิตรันจวนใจนะคะ กลิ่น โอ้โหไม่อยากจะพูดค่ะบรรยายไม่ได้อะค่ะนะคะต้องซื้อนะคะ นี่ค่ะ ช่วยหน่อยนะคะค่าอาหารแมวหมาของพี่นะคะทุกๆคนเพื่อนๆที่รักทุกๆคนหากเห็นดีและช่วยเหลือด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มหมดนะคะทุกขวดเต็มหมดเลยนะคะนี่ค่ะบรรจุเต็มหมดเลยค่ะติดคอหอยเลยนะคะหายใจไม่ออกเลยแหละเนี่ยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเห็นไหม เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นคริสเซนนะคะ นี่ค่ะคริสเซนหอมมากค่ะอันนี้ขวด500นะคะนี่ค่ะ จุ80มิลลิลิตรนะคะเกือบ100เลยนะคะนี่ค่ะ คือมันเป็นกลิ่นดีค่ะกลิ่นที่มันรันจวนจิตนะอันนี้ของชาแนลค่ะของลังโคมนะคะนี่ค่ะอันนี้จุ1,000มิลลิลิตรนะคะนี่ค่ะ เต็มคอหอยเลยนะคะเนี่ยค่ะ บอกได้เลยเต็มขวดเต็มแน่นเลยนะคะยี่ห้อของพี่ชื่อมนมินตรานะคะมนมินตรานะคะ นี่ค่ะพี่มียี่ห้อพี่มียี่ห้อน้ำหอมนะคะพี่อ้อยมียี่ห้อน้ำหอมทุกอย่างค่ะเราไม่ได้มาฟรีๆนะคะเราก็ต้องทำขึ้นมานะ ใครที่สงสารพี่อ้อยนะรักที่จะอุดหนุนนะเพื่ออาหารแมวหมาเชิญนะคะทักทายมาได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ